สวัสดีค่ะ FC นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับยูทูบเบอร์สาวลิตี้พาเลาะในช่อง YouTube Channel เนาะ มื้อนี้สาวลิตี้พาเลาะอยู่ที่งานเทศกาลแห่ดาววันคริสต์มาสนะคะ ที่บ้านหนองพลูนะคะ ตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ อยู่กับสาวลิตี้พาเลาะเช่นเคยเด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้ยูทูบเบอร์สาวลิตี้พาเลาะมาเที่ยวงานค่ะพี่น้อง
ใช่ครับ
มากับสาวแผนเนาะ เดี๋ยวสาวลิตี้พาเลาะเห็นสาวแผนก่อน
นะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานนะคะ ทุกท่านที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ก็จะได้รู้ผลว่าชนะเลิศในดาวแห่งค่ำคืนนี้เป็นของชุมชนไหนนะคะ
ซึ่งดาวนี้ก็สวยนะ
แน่นอนว่าดาวที่ได้รับการประกวดหรือได้รับรางวัลชนะเลิศในค่ำคืนนี้มีกำลังใจให้เป็นขวัญถุงอย่างแน่นอนนะคะ
หลังจากที่เราชมดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พิธีเปิดด้านบนเวทีที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการแสดงละครศักดิ์สิทธิ์นะครับ พร้อมกับการแสดงของลูกๆ นักเรียน ป.4 นะครับ ถึง ป.6 ที่จะต้องรอ
นี่ครับพี่น้อง ถ่ายกับสาวลิตี้เนาะ เดี๋ยวสาวลิตี้พาเลาะถ่าย FC เบิ่ง
ค่ะ ขออนุญาตแจ้งลำดับพิธีการที่จะดำเนินการในค่ำคืนนี้นะคะ หลังจากที่คณะกรรมการดำเนินงานนะคะ ได้นำคณะกรรมการประกวดดาวไปตัดสินดาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และได้ผลคะแนนแล้วนะคะ ก็จะให้ท่านประธานในพิธีได้พักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้เชิญท่านประธานในพิธีนะคะ ขึ้นบนเวทีพร้อมด้วยมุขนายกสังฆมณฑลอุบลราชธานี และก็หัวหน้าส่วนราชการขึ้นบนเวทีนะคะ เพื่อรับฟังการกล่าวรายงานจากท่านบาทหลวงสานิต พลมาก ประธานจัดงานพิธีแห่ดาวในค่ำคืนนี้ จะได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะคะ หลังจากนั้นประธานในพิธีก็จะกล่าวเปิดงาน และมีการเปิดปุ่มไฟดาวนะคะ เพื่อปุ่มไฟดาวเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงานประเพณีแห่ดาวของค่ำคืนนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะได้มีการมอบกระเช้าเพื่อ